Nothing can stop you now. 沸騰してくテンション。どうもないしだ。 Wake up 乗るか反るか、どうもないアクション。断崖ギリギリ極限までサバ。
ประกาศควยอะไรข้าง
โมบอกเงียบๆเสียงมึงลงคลิปแล้วเนี่ยพี่หาย <laughs> ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเชี่ย
ขาย4,000 จิว What อะไรเนี่ย ขายไม้เท้าทองอะไร โอ้ ยังมาขอทางสามล้ออีกมึงเอ้ย
ตา ตา <coughs> แม่งมีเสียงเว้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอเคนะ ปะ